FC รถตู้สายชิลนะครับ คันนี้นี่ผมอยากจะแนะนำเป็นพิเศษน่าจะเป็นรถคันที่สร้างความตื่นตระหนกโกลาหลได้ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับ หรือว่ามันอาจจะสร้างได้เฉพาะผมคนเดียวก็ไม่รู้นะ แต่คันนี้มันคือรถตู้ของ Mercedes-Benz นะครับ มันเป็นเบนซ์ตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นรถตู้เชิงพาณิชย์นะครับ นอกนั้นจะเป็นเบนซ์วีโต้ มาแนวตู้กึ่งกึ่ง <coughs> SRMPV นะครับ เป็นตัวนี้เป็น คลาสเดียวของเบนซ์แล้วก็ เครื่องดีเซล 2.9 ด้วย ตัวนี้นะ สมัยที่มันออกมาสงสัยมันจะออกมาผิดยุคผิดเวลานะครับ ตัวนี้เป็นเบนซ์ประมาณปี 2001 นะครับ มันออกมาในช่วงเวลานั้นเนี่ย ประหยัดด้วย แต่ความที่เหมือนกับตลาดตอนนั้นเขาคงจะ ไม่เข้าใจคำว่าเบนซ์รถตู้ตัวนี้นะ ทั้งที่ผมมองว่ามันมีแต่ข้อดีนะ เครื่องดีเซล 2009 แล้วก็ราคาก็แต่ราคาเอาเรื่องครับตอนออกมานะครับ ประหยัดแล้วก็เครื่องมันผมจำไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยมันใช้เทคโนโลยีที่เป็นเครื่องที่มาจากฝั่งเหมือนกับพวก ถ้าไม่เกาหลีก็ญี่ปุ่นนะฮะ มันก็ ทนทานแล้วก็ประหยัดนะ ตัวนี้ผมเคยรู้ว่ามันไม่ได้ถูกมันไม่ได้แพงนะครับ แล้วดูดิดูสภาพคันนี้ คือถ้าใช้เบนซ์แล้วเป็นรถตู้ ผมก็ assume เอาคือสันนิษฐานเอาโดยส่วนตัวเลยว่ามันเป็นรถตู้ส่วนบุคคลแน่นอนนะครับ ผมว่ายากที่จะไปรับจ้างโดยเอาเบนซ์ถ้ามาแนวเบนซ์รับจ้างรถทัวร์มันก็จะต้องเป็นเบนซ์ตามสนามบิน หรือไม่ก็เบนซ์ตามแถวภูเก็ต ซึ่งผมเชื่อว่าคันนี้เป็นเบนซ์แบบใช้งานส่วนตัวนะ แล้ว ผมว่าโชคดีมันได้เกียร์ธรรมดาไงมันทำให้มันอยู่ มาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วดูจากสภาพวัสดุอุปกรณ์เนี่ยข้างในเขาไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะนะครับ ไม่ได้เวอร์วังอลังการ แต่ดูสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ดูดิรถมันไม่ได้มีความ มองไม่เห็นความช้ำของมันอ่ะ คือผมว่าเอาเข้าจริงๆเขาจะได้ใช้มันสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมไม่มั่นใจอะเนี่ย ผมว่าดีไม่ดีเนี่ยแทบไม่ได้ไปอะไรกับมันมากมาย เรียกว่าชั่วโมงใช้งานจริงอาจจะต่ำมากด้วยนะครับคันนี้ดู โอ้โห มันดูเดิมนะ ดูไม่หวือหวา ดูไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ข้างนอกเขาใส่ชุดแต่งจริงๆจะว่าไปชุดแต่งอ่ะ คือ มันก็น่าจะพอหาได้หรือจ้างทำถ้าจะว่ากันจริงๆนะ แต่พอมันมาให้เห็นอย่างนี้แล้วมันมีความรู้สึกว่า โอ้โหเขาทำมาดีว่ะ แล้วราคามันอะ138,000รุ่นนี้ body นี้ที่มันยังเหลือขายอยู่ก็ไม่เถียงนะ มันอยู่แถว100,000บางทีก็90,000กว่าๆแต่มันไม่ใช่สภาพนี้ แล้วผมมีความรู้สึกส่วนตัวว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถรับจ้าง ผมว่าชั่วโมงวิ่งเขาน่าจะน้อยอยู่นะครับ ไม่ได้หรูมากไม่ได้เวอร์วังอลังการแล้วก็ราคาชาวบ้านแล้วก็ เบนซ์แต่เทคโนโลยีผมเข้าใจว่ามันเป็นรถ ฝั่งเอเชียด้วยนะครับเพราะงั้นผมเชื่อว่าเอางี้ดีกว่าใครที่ไม่มีข้อจำกัดเรื่องนี้คันนี้ผมเชียร์สุดตัว ผมเองก็สนแล้วด้วยสิ ถ้าจะต้องขับรถตู้ทั้งทีแล้วมีโอกาสคือเราก็ไม่ได้เดือดร้อนเงินมากแต่เราก็ไม่อยากซื้อของแพงก็เจอคันนี้ตู้เบนซ์นะแล้วหน้ามันยาวหน่อยมันไม่ทู่มากนะครับตรงนี้ถึงแม้คนขับมันจะเดินไปข้างหลังไม่ได้แต่ก็ มีคอนโซลกลางดูดีดูเรียบร้อยนะครับใช้งานได้โอ้โหผมถามผมชอบเป็นการส่วนตัวมากนะสภาพดีสะอาดมากเลยครับ โคตรจะเชียร์เลยอยากจะเชียร์ตัวเองให้จัดคันนี้ว่ะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะโอเคไหมแต่ท่านใดพร้อมลุยจัดไปได้เลยครับคันนี้ขอให้โชคดีครับผม